You like jewelry, you like blue sky, you like jewelry, you like music, but when you like best.
เหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวย่านท่าพระ เมื่อประมาณ 20 ปีที่ผ่านมา วันนั้นเป็นวันพฤหัสบดี ด้วยความอยากรู้อยากลองของคุณโน้ตและเพื่อนๆ ก็ได้มาคุยกันว่า วันศุกร์ตอนเลิกเรียน หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้ว จะมาเล่นผีถ้วยแก้วกัน โดยคุณโน้ตนั้นได้อาสาทำกระดานผีถ้วยแก้วเอง จึงได้ไปถามวิธีมาจากคนเฒ่าคนแก่ จากนั้นก็ได้เริ่มทำ โดยใช้กล่องกระดาษตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม จากนั้น ก็ใช้พู่กันจีนแต้มเลือดไก่สดๆ แล้วก็เขียนข้อความลงบนกระดาน พอถึงวันศุกร์หลังเลิกเรียน หลังจากที่ได้ทำความสะอาดห้องเสร็จแล้ว คุณโน้ตและเพื่อนๆอีก4คน ก็ได้ไปนั่งกันที่หลังห้อง แล้วเอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมา ซึ่งก็มีกระดานผีถ้วยแก้ว ถ้วยแก้วเล็กๆ1ใบ กระจกสองหน้าประมาณ5นิ้ว และก็กระถางธูป และธูปอีก1ดอก มีเพื่อนคนหนึ่งขอยืนดูเฉยๆ จึงทำให้มีคนเล่นกันทั้งหมด4คน หลังจากมานั่งล้อมวงกันหมดแล้ว เพื่อนคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า เราจะเรียกเขายังไงดี ท่องนะโมพุทธายะย้อนหลัง3รอบ เป็นการอัญเชิญวิญญาณ คุณโน้ตได้บอกกับเพื่อนๆ พอทุกคนท่องจบ ก็รู้สึกว่ากระดานมันขยับเล็กน้อย ทุกคนต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แล้วคุณโน้ตก็ได้พูดขึ้นว่า ถ้าท่านมาแล้ว ขอให้ไปคำว่าใช่ หรือไปที่รูปบ้านก็ได้ แต่แก้วก็ยังไม่ขยับไปไหน แต่แล้วอยู่ๆ ไม้กวาดหลังห้องที่อยู่ช่องเก็บของ ก็เด้งตกลงมาที่พื้นเอง ทุกคนตกใจหันไปมองกันเป็นตาเดียว แต่ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรมันมาก แล้วก็หันกลับไปเล่นผีถ้วยแก้วกันต่อ แต่ว่าเรียกเท่าไหร่ แก้วมันก็ยังไม่ยอมขยับ แล้วคุณโน้ตก็ได้สังเกตเห็นเพื่อนผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆค่อยๆก้มหน้าลงทีละนิด เหมือนพยายามสังเกตอะไรสักอย่างในกระจกที่ตั้งอยู่ข้างๆกระดาน แล้วอยู่ๆเพื่อนผู้หญิงคนนี้ก็ลุกพรวดขึ้น คว้ากระเป๋าแล้วก็รีบเดินออกจากห้องทันที เพื่อนที่เหลือต่างนั่งมองหน้ากัน คุณโน้ตก็ได้คิดในใจว่า เพื่อนผู้หญิงคนนี้ต้องเห็นอะไรแน่ๆทุกคนต่างระแวงกันไปต่างๆนานา จนดูท่าไม่ดี จึงได้ย้ายกันไปนั่งเล่นที่หน้าห้อง เพราะจุดนั้นจะสว่างกว่าหลังห้องเยอะ จากนั้น ก็ได้เริ่มท่องใหม่กันตั้งแต่แรก แต่คราวนี้ แก้วมันขยับเคลื่อนที่ โดยที่ไม่สามารถรู้ได้เลย ว่ามีใครแกล้งขยับมันอยู่หรือเปล่า ลักษณะแก้วมันจะวนเร็วมาก จนไปหยุดอยู่ที่อักษรรอเรือ ด้วยความนึกสนุก คุณโน้ตจึงได้ถามไปว่า ถ้ามาจริงๆเพื่อนผมมันใส่กางเกงในสีอะไร แต่ความรู้สึกในขณะนั้น เหมือนแก้วมันพยายามจะพลิกขึ้น ทุกคนจึงช่วยกันกดไว้ แล้วก็ได้ถามกันว่าเป็นฝีมือใคร จะแกล้งอะไรกันหรือเปล่า แต่ในจังหวะนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง กลิ้งเข้ามาทางหน้าต่างหลังห้อง ทุกคนต่างตกใจกันมาก ได้รีบหันไปมองทางต้นเสียง ก็เห็นสิ่งนั้นกลิ้งไปชนกับประตูหลังห้อง แล้วมันก็หยุด ลักษณะเป็นลูกกลมๆ เพื่อนคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า ใครโยนลูกมะพร้าวเข้ามาวะ นี่มันชั้น3นะ ทุกคนยังคงจับตามองไปที่ลูกกลมๆนั้น แต่ดูเหมือนว่า มันจะค่อยๆขยับหมุนอยู่กับที่ เหมือนมีคนไปจับมันหมุนเบาๆ คุณโน้ตได้พยายามเพ่งมองไปที่สิ่งนั้น ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่เห็นมันเหมือนเป็นจมูกคนยื่นออกมา คุณโน้ตเริ่มใจสั่น ภาวนาขอให้ตัวเองนั้นมองผิด แล้วก็ได้พยายามสังเกตให้ดีอีกครั้ง อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงของเพื่อนพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย นั่นมันหัวคนนี่หว่า ทุกคนรีบวิ่งกระเจิงออกจากห้องทันที แล้วต่างคนก็ต่างพากันวิ่งหนีกลับบ้าน เช้าวันต่อมา ทุกคนก็โดนครูเรียกเข้าไปทำโทษ สาเหตุที่ครูทราบก็เพราะว่า พวกคุณโน้ตนั้นไม่ได้เก็บอุปกรณ์ต่างๆกลับมาด้วย และหลังจากพักทานอาหารเที่ยง คุณโน้ตก็ได้ไปถามเพื่อนผู้หญิงที่กลับบ้านไปก่อนว่าเจออะไร แต่เพื่อนคนนี้ก็ไม่ยอมพูด คุณโน้ตจึงได้บอกไปว่า แกบอกพวกเรามาเถอะ เพราะเมื่อวาน พวกเราก็เจอมาเหมือนกัน เพื่อนผู้หญิงก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเราเล่าให้ฟังแล้ว เราจะเจออะไรไหม ทุกคนก็ต่างมองหน้ากัน แล้วก็พูดขึ้นมาว่า เราเล่าให้แกฟังแล้ว แกก็ต้องเล่าให้เราฟังบ้างสิ แล้วเพื่อนผู้หญิงก็ได้เล่าว่า ตอนที่กำลังท่องเชิญวิญญาณกันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ เสียงคล้ายๆกับตุ๊กแกร้อง แต่เธอมั่นใจว่า มันเป็นเสียงของผู้หญิงอย่างแน่นอน เธอจึงได้เหลือบไปมองในกระจก ก็เห็นเป็นมือข้างหนึ่ง ลักษณะขาวซีดคล้ำๆห้อยลงมาแตะที่กลางถ้วยแก้ว เธอจึงได้ก้มลงมองต่ำๆผ่านกระจกด้วยความกลัว ก็ปรากฏว่า เห็นเป็นร่างผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดหม้อห้อมสีคล้ำเปื้อนโคลน ขาทั้งคู่ ชี้ตั้งไปบนเพดาน นิ้วมือแตะลงมาบนถ้วยแก้วคล้ายๆกับท่าหกสูง จากนั้น ร่างนั้นก็ค่อยๆหันมาทางเพื่อนผู้หญิง ใบหน้าสีเขียวคล้ำ ตาเหลือกมองไปตรงกระดาน และริมฝีปากสีดำที่อ้ากว้างนั้น คล้ายกับพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง คุณโน้ตได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกจุกที่ท้องจนต้องนั่งลงบนเก้าอี้ คิดว่าแบบนี้มันไม่ปกติแน่ ด้วยความกลัวและความหวาดระแวง ทำให้คุณโน้ตอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว หลังจากเลิกเรียน จึงได้ชวนเพื่อนทุกคนไปปรึกษาพระที่วัด และในขณะที่กำลังจะเดินออกจากโรงเรียนนั้น ภารโรงก็ได้เดินมาพูดว่า เป็นยังไงล่ะพวกเอง ใครเขาให้เล่นกันช่วงโพล้เพล้ คุณโน้ตจึงได้ถามกลับไปว่า ทำไมเหรอครับลุง พิธีกรรมที่ทำเฉพาะตอนเย็นก็คือ การสวดศพ แล้วรู้หรือเปล่า ช่วงที่วิญญาณเขากำลังเดินผ่านไปมา พวกเองเรียกใคร ถ้าเขาผ่านอยู่แถวนั้น เขาก็มาหาพวกเองกันหมดแหละ คำโบราณที่เขาพูดกันไว้ว่าตะวันทับฟ้า ก็คือเป็นช่วงที่เปิดกับปิด แล้วเองรู้หรือเปล่า ทุกวันนี้พวกเขาก็ยังตามเองอยู่ เพราะพวกเองไม่ได้เชิญเขาออก แล้วเขาจะไปไหนได้ ภารโรงได้บอกมา คุณโน้ตใจหายแวบ รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แล้วภารโรงก็ได้พูดต่ออีกว่า รู้ไหม ตอนเที่ยงที่พวกเองนั่งกินข้าวกันอยู่ ข้าเห็นเขานั่งแย่งข้าวพวกเองกินอยู่บนโต๊ะ รีบไปหาหลวงตาซะ ให้ท่านช่วย ก่อนที่จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น คุณโน้ตและเพื่อนๆ จึงเดินคอตกน้ำตาซึม ไปหาหลวงตาที่วัด พอไปเจอหลวงตาที่วัด ท่านก็ได้พูดขึ้นว่า เอ็งอย่าเพิ่งเข้ามา รอข้างนอกก่อน คุณโน้ตกับเพื่อนๆถึงกับงง จึงได้ถามหลวงตาไปว่า รออะไรเหรอครับหลวงตา ข้าไม่ได้หมายถึงพวกเอง ข้าหมายถึงผู้หญิงที่เดินตามมากับพวกเอง หลวงตาได้ตอบกลับมา คุณโน้ตรู้สึกเสียวสันหลังวาบ หันกลับไปมองข้างหลัง แต่ก็เจอแต่กับความว่างเปล่า หลวงตาท่านก็ได้ถามต่ออีกว่า พวกเองไปทำอะไรกันมา คุณโน้ตจึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หลวงตาท่านฟัง ท่านก็ได้บอกว่า ตอนนี้ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวข้าจะผูกสายสิญจน์ข้อมือให้ก่อน แล้วพรุ่งนี้พวกเองค่อยกลับมากันใหม่ หลวงตาจะทำบังสกุลให้ หลังจากที่คุณโน้ตและเพื่อนๆได้เข้าทำพิธีบังสกุลแล้ว ก็ได้กลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม ส่วนผีผู้หญิงนั้น หลวงตาท่านก็ได้ทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้ และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของผีถ้วยแก้วครับ